สวัสดีครับผมคานเองครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์นะครับผมว่าการเติมเกมเข้าสู่เกม Genshin Impact เติมแพ็กเกจไหนคุ้มค่าที่สุดแพ็กเกจไหนไม่คุ้มค่าเลยนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับผมผมขออนุญาตใช้คำว่า Gem แทนคำว่า Genesis Crystal กับ Primo Gem นะครับผมเพราะว่า สอง ตัวนี้มันมีมูลค่าเท่ากันนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยนะครับ แพ็กเกจแรกนะครับผมราคา ยี่สิบเก้า บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด หกสิบ gem แล้วก็ที่การเติมครั้งแรกนะครับ คุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ gem โดยที่ผมคิดมาแล้วนะครับผมว่าการเติมครั้งแรกเนี่ยมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปเนี่ยคุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แล้วก็จะไม่ได้รับโบนัสบวกเพิ่มนะครับ คุณจะได้รับ gem เพียงแค่ หกสิบ gem โดยคิดมูลค่าต่อ gem ออกมาได้แล้ว ศูนย์จุดสี่แปดสามสาม ครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเติมครั้งแรกหรือว่าการเติมครั้งต่อๆไปเนี่ยคุณจะไม่สามารถนำไปกด Gacha ได้นะครับผม แพ็กเกจต่อมานะครับ แพ็กเกจที่สอง มูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด สามร้อย gem โดยที่การเติมครั้งแรกคุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น หกร้อย gem โดยผมคิดมูลค่าต่อ gem ออกมาได้ ศูนย์จุดสองสี่แปดสาม นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปคุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แต่ว่าคุณจะได้รับโบนัสบวกเพิ่มอีก สามสิบ gem รวมแล้วเป็น สามร้อยสามสิบ gem โดยมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่งห้า นะครับ โดยที่การเติมครั้งแรกนะครับ คุณจะสามารถนำไปกดตู้ Gacha ได้ทั้งหมด สาม roll แล้วก็ที่การเติมครั้งต่อๆไป คุณจะสามารถนำไปกดตู้ Gacha ได้ทั้งหมด สอง roll ต่อการซื้อ หนึ่ง แพ็กเกจนะครับ ต่อมาแพ็กเกจที่สามนะครับ ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณจะได้ gem ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ gem แล้วก็ที่การเติมครั้งแรกคุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ gem โดยคิดมูลค่าต่อ หนึ่ง gem เท่ากับ ศูนย์จุดสองสองเก้า นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปคุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แต่ว่าคุณจะได้รับโบนัสบวกเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งร้อยสิบ gem รวมแล้วเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ gem โดยมูลค่าต่อ หนึ่ง gem เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งเก้า ในการเติมครั้งแรกเนี่ยคุณจะสามารถนำไปกด Gacha ได้ทั้งหมด สิบสอง roll แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปคุณจะนำไปกด Gacha ได้ทั้งหมด หก roll ต่อการเติม หนึ่ง แพ็คนะครับ ต่อมาเป็นแพ็กเกจที่สี่ มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ gem โดยที่การเติมครั้งแรกคุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น สามพันเก้าร้อยหกสิบ gem โดยมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสองสองเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปคุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แต่ว่าคุณจะได้รับโบนัส gem เพิ่มเข้ามา สองร้อยหกสิบ gem รวมเป็น สองพันสองร้อยสี่สิบ gem มูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หนึ่งสาม ในการเติมครั้งแรกถ้าคุณนำไปกด Gacha คุณจะกดได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ roll แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไป คุณจะนำไปกด Gacha ได้ทั้งหมด สิบสี่ roll ต่อการซื้อ หนึ่ง แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจต่อมาแพ็กเกจที่ ห้า ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด สามพันสองร้อยแปดสิบ gem โดยที่การเติมครั้งแรก คุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น หกพันห้าร้อยหกสิบ gem คิดเป็นมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่สาม นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไปเนี่ย คุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แต่ว่าคุณจะได้รับโบนัสบวกเพิ่มเข้ามาอีก หกร้อย gem รวมเป็น สามพันแปดร้อยแปดสิบ gem โดยมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสองสี่ นะครับ ในการเติมครั้งแรกถ้าคุณนำไปกด Gacha คุณจะกดได้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด roll แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไป คุณจะกดได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ roll ต่อการเติม หนึ่ง แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่ หก แพ็กเกจสุดท้ายนะครับ ราคา สามพัน บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด หกพันสี่ร้อยแปดสิบ gem โดยที่การเติมครั้งแรก คุณจะได้รับโบนัสคูณสองเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ gem คิดเป็นมูลค่าต่อ gem เท่ากับ ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็การเติมครั้งต่อๆไป คุณจะไม่ได้รับโบนัสคูณสอง แต่ว่าคุณจะได้รับโบนัสบวกเพิ่มเข้ามา หนึ่งพันหกร้อย gem รวมแล้วคุณจะได้รับ gem ทั้งหมด แปดพันแปดสิบ gem นะครับ มูลค่าต่อ gem คิดออกมาได้เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ในการเติมครั้งแรกเนี่ย ถ้าคุณนำไปกด Gacha คุณจะกดได้ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด roll แต่ว่าการเติมครั้งต่อๆไป คุณจะนำไปกดได้ทั้งหมด ห้าสิบ roll ต่อการเติม หนึ่ง แพ็กเกจนะครับ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ใน หก แพ็กเกจนี้เติมแพ็กเกจไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดอันดับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดนะครับผมก็คือตัวแพ็ค สามพัน บาท รองลงมาก็จะเป็นแพ็ค แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็นแพ็ค สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ต่อมาจะเป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับ แพ็กเกจรายเดือนเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท คุณจะได้รับ gem ทั้งหมด สามพัน gem นะครับ แน่นอนว่าการรับ gem มากมายขนาดนี้กับการที่เราจ่ายเงินไปเพียงน้อยนิดนะครับ ผมจะต้องมีเงื่อนไขในการได้รับอยู่แล้ว ซึ่งเงื่อนไขนั่นก็คือคุณจะต้องใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ วันในการรับ gem สามพัน gem นะครับ โดยมันจะแยกออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจนี้นะครับผมจะได้รับ gem ทันเลยไปเลย สามร้อย gem นะครับ แล้วก็จะเริ่มนับวันที่หนึ่งถึงวันสุดท้ายทันที โดยคุณจะได้รับวันละ เก้าสิบ gem นะครับผม รวมแล้วคุณจะได้รับ gem ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย เมื่อไปรวมกับ สามร้อย ครั้งแรกคุณจะได้รับ gem ทั้งหมด สามพัน พอดีนะครับ โดยมูลค่าต่อ gem เนี่ยผมคิดออกมาได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าหกหกเจ็ด นะครับ คุณสามารถนำไปกด Gacha ได้ทั้งหมด สิบแปด roll นะครับผม ซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดในเกมแล้ว แต่ว่าก็แลกมากับระยะเวลาในการเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนที่มีงบน้อย หรือว่ามีงบเยอะเงินเหลือนะครับ ก็เหมาะเช่นกัน ต่อมานะครับผมเป็นแพ็ค บี พี แพ็ค บี พี เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครต้องการเติม บี พี เพื่อหา Primo Gem หรือว่าหาลูกแก้ว Gacha ไปกดตู้ตัวละครหรือตู้อาวุธนะครับผม ผมไม่แนะนำให้เติมแพ็ค บี พี นะครับ เพราะว่าแพ็ค บี พี เนี่ยมันให้ทรัพยากรในการทำตัวละครแล้วก็ทำอาวุธมากกว่า ซึ่งมันเหมาะกับคนที่กำลังหาทรัพยากรในการทำอาวุธกับตัวละครนะครับผม โดยแพ็ค บี พี นะครับผมจะมีทั้งหมด สอง แพ็กเกจด้วยกัน นั่นก็คือตัวของแพ็คอัศวินนะครับผมคุณจะได้รับ อาวุธ สี่ ดาวที่เลเวล สามสิบ คุณสามารถเลือกได้ หนึ่ง ชิ้น คุณจะได้รับ Primogem นิดหน่อยนะครับ แล้วก็คุณจะได้รับลูกแก้ว Gacha อีกประมาณ ห้า ลูก แล้วที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของทรัพยากรในการทำอาวุธแล้วก็ตัวละครนะครับผม ต่อมานะครับเป็นแพ็ค บี พี เทพเจ้าจะมีราคาสูงกว่า บี พี อัศวินนะครับ โดยที่ บี พี เทพเจ้าเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ของที่คุณจะได้รับนะครับผมก็เหมือนกับ บี พี อัศวินเลย แต่ว่าคุณจะได้รับของมากกว่าคนที่เติม บี พี อัศวินอยู่ สาม รายการนะครับผม นั่นก็คือตัวของนามบัตรประจำซีซั่น แล้วก็ แบบแปลน สุดท้ายก็จะเป็นตัวของเรซินนะครับ ถ้าถามผมว่า บี พี เทพเจ้าหรือ บี พี อัศวินคุ้มค่ากว่า ผมก็บอกผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะครับผมว่า บี พี อัศวินณตอนนี้คุ้มค่ากว่าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าการที่คุณเพิ่มเงินไปอีก สามร้อย บาท เพื่อไปเอานามบัตรแบบแปลนแล้วแล้วก็เรซินอีกนิดหน่อยเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่คุ้มค่านะครับผม แต่ว่าถ้าใครชื่นชอบการสะสม หรือว่ามีความสุขกับการได้เติมเงินเยอะๆ ได้ซื้อของที่คนอื่นไม่มีนะครับผม ผมก็แนะนำให้เติมไปเถอะครับผม เพราะว่ามันเป็นความสุขของคุณ ผมไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายในส่วนนั้นอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ